ครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับเนาะครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งการทำงานเนาะพี่น้องเนาะของไพโรจน์เกษตรฟาร์มครับผม ที่ตัดอยู่นี่กับตัวผู้ขายเองเด้อพี่น้องเด้อครับผมไพโรจน์เกษตรฟาร์มเนาะครับเนาะครับผม หน้าที่ผู้นำเนาะครับเนาะครับผมต้องเสียสละครับผมทำงานที่มีความเสี่ยงครับผมเสี่ยงเจ็บนั่นแหละพี่น้องเอ้ยครับผม หินครับผมเด้งใส่หน้าแข้งเนาะพี่น้องเนาะครับผมมื้อนี้เบิดมือครับพี่น้องครับผมยืนยังเซพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับผม ยืนตัดยอดมันทั้งวันเนาะพี่น้องครับผมเครือมันครับผมตัดเบิดมือเบิดเว็นพี่น้องเอ้ยครับผมจนที่ย่างจนจนย่างบ่อยากไหวแล้วพี่น้องปวดแข้งปวดขาเนาะครับเนาะครับผม แต่เราก็ต้องเสียสละเนาะพี่น้องเนาะครับผมเพราะว่าเราเป็นผู้นำเขาครับผม ครับผมงานใดเสี่ยงๆก็คือหัวหน้าแหละพี่น้องเอ้ยครับผมเฮ็ดเนาะครับผม เสี่ยงเจ็บอันหมวกใส่อยู่นี่ก็บ่แม่นว่าสิกันหินกันทรายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเม็ดทรายครับผมส่วนมากเม็ดทรายน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะครับผม ที่กระเด็นเข้าตาเนาะครับเนาะครับผมกระเด็นเข้าตาครับผมเวลาตัดเนาะครับเนาะครับผม อันนี้ก็มีจังหวะครับผมแค่นิดเดียวเนาะครับเนาะครับผมได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม พอแล้วงานพี่น้องเอ้ยกลับมาเบิ่งเนาะครับเนาะครับผมถึงห้องครับผมมาเบิ่งบาดแผลครับผมทุกวันครับผม หินกระเด็นใส่เนาะพี่น้องเนาะครับผมบาดเจ็บทุกวันครับผม เขียวเป็นซ้ำเป็นจุดเนาะพี่น้องเนาะครับผม แรงของเครื่องตัดหญ้าเนาะพี่น้องเนาะครับผมทำให้หินกระเด็นใส่มุ่นเบิดครับผมหน้าแข้งหน้าขาพี่น้องเอ้ยผมครับผม มีแต่บาดแต่แผลพี่น้องเอ้ยครับผมเป็นเปรี้ยวเบิดน้ำแข้งน้ำขา ตัดเครือมันเนาะพี่น้องเนาะครับผมเครื่องก็ต้องเร่งสุดครับผม หินกระเด็นแห้งได้ครับอันนี้ครับผมหมวกที่ใส่อยู่ครับผมแม่นกันได้นะครับผมเม็ดทรายเข้าตาทุกวันครับผม เจ็บตาตลอดเนาะพี่น้องเนาะครับผมเอาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะครับผม ร่องรอยบาดแผลจากการทำงานครับผม